ตื่นมาคุย
เรื่องที่เราเห็นคลิปกันแล้วตกใจพอสมควรนะให้พี่ตั๊กเล่าดีกว่า
ใช่ใช่มันก็เกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าที่พูดถึงนี่แหละนะคะจริงๆเราไม่ใช่คนซื้อกระเป๋าอะไรแพงๆเดี๋ยวนี้เขาก็แบรนด์เนมกันโอ้โหหนังไอ้นู่นหนังไอ้นี่ขอบคุณคุณกบนะเพื่อนสาวเนี่ยก็ส่งคลิปอันนี้มาบอกว่าเป็นไงล่ะพวกเธอเนี่ยชอบเอ่อขนเป็ด
ขนห่าน
ชอบนอนขนเป็ดขนห่าน
มันสบาย
ค่ะ
โซฟาต่างๆนี่บางทีนั่งๆอยู่นะมันทิ่มปึ๊บขึ้นมาเอ๊ะอะไรมาทิ่มอ๋อขน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขนมันทิ่ม
ห่านโผล่
ผมเพิ่งเห็นเป็น
ขึ้นมา
ขึ้นมา
ครั้งแรกอันนี้มันยังเป็ดเป็นๆเหรอพี่ตั๊ก
นี่ไงเขาถอนกันให้ดูเลยเนี่ยแหมต้องฟังเสียงด้วย
พี่อย่าเพิ่งพูดพี่อย่าบอกว่า
ยังดิ้นกันอยู่
อีโซฟาขนเป็ด
ยังดิ้นกันอยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช้มือดึงเลยเห
ไอ้
ใช้
รอ
ยา
มือดึง ต้องฟัง
Are pinned
เสียง
เดี๋ยวขอ
down by
เขาฟังเสียงเขานิดลองได้ยินได้ยินลองฟังเอาไม่ให้ไม่ให้ฟัง
ขอมีเสียงด้วยเหรอครับมีเสียงด้วยเหรอ เออไม่มีเสียงไม่มีเสียง
Bodies,
มันคงน่าจะน่ากลัว มาก
often flapping them so violently
นี่นี่ยังไม่ตายนะ ถ้า ดูถ้า
that they rip open the bird's skin.
ดูได้ยินเสียงมันเนี่ยพี่ปิดเลยแล้วเขา
โอ๊ย
Workers sew up the wounds using a needle and
ก็ร้องกันโหยหวนดูสิ ดูสิ
โอ้ย
thread,
เพราะอะไรทำไมเขาไม่
give
ถอน
ฆ่า
any painkillers.
เขาดึงเขานี่เขายังไม่ตายเขายังไม่ตาย
ผมผมนึกว่า
Fine down can also support
เป็นโรงงาน
ขนเป็ดนี่คือเป็ดต้องล้มก่อนนะต้องต้องตายก่อนแล้วเขาค่อยเอามาใช้
ใช่ตอน แรกพี่คิดว่าอย่าง
Foie gras producers often boost their profits by selling the feathers from force-fed ducks and geese.
นั้นจริงๆแล้วไม่ใช่เขาถอนกันสดๆเพื่ออะไรพี่ก็ไม่รู้ นะคะ ตอนนี้ นี่นี่เนี่ย
อ๋อ
Birds who have already had tubes
ดูสิดิ้นโอ้โหต้องฟังเสียงอะธัญญาธัญญาต้องฟังเสียงเขาแล้
อ๋อย
นี่
วจะรู้
อืม
so full of corn mush
นี่ทำอะไรเนี่ย
that their livers swell to as much as
สุดท้าย ก็มีการ ขออันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
size, which is very painful.
อันนี้ใช่แบบว่าที่ที่ป้อนอะไร
ตับห่านหรือเปล่า
ตับห่านนะนี่เป็นตับห่าน
ที่ที่ ที่ที่ทำให้ตับห่านมันใหญ่ๆกินโฟกราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมแล้วดูสิดูสิ ดูสิใช่
อันนั้นเมื่อกี้น่าจะเป็นโฟกรา
คือตอนแรกเราเราก็นอนเราก็ผ้าห่มผ้าห่มใช่ไหมเราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมนึกว่าตายแล้วแล้วก็ส่งโรงงานไปฆ่าเป็นทำอาหารเนี่ยจริงๆคือการถอนสดเลย
ครับ เออ
เนี่ยดูสิ
ถอนกันสดๆเลย
วันนั้นมดดำไปเอามาจากไหนมดดำบอกว่าแล้วรอให้ขึ้นใหม่ถอนใหม่เหรอ
หรอ
คือคือที่เขาที่เขาที่ไม่ฆ่าเป็ดเนี่ยถ้าถ้าเท่าที่คนเล่าให้ผมฟังอ๋อเริ่มจำได้ละ
เอออันนี้พี่ไม่รู้จริงๆ
อืม
เพราะเขาบอกว่าขนเนี่ยจะได้จะได้งอกใหม่อะแล้วก็แล้วก็ถอนเหมือนเดิมพี่ตั๊ก
ก็คือเลี้ยงเลี้ยงเป็ดเพื่อเอาขนมันมา
เออแต่มัน
ถูกต้อง
ทำพวกหมอนผ้าห่ม
ถอน ใช่เราก็เราก็คิดไงแต่เราคิดว่าตายแล้วแต่นี่นี่ยังไม่ตายแต่เชื่อไหมเวลาถอนเนี่ยมันนี่เราไม่ให้ฟังเสียงว่ามันจะโหดมากมันร้องกันอย่างกับถูกเชือดถูกตีมันร้องกันสนั่นร้องน่ากลัวมากเลย
พี่ก็เหมือนกับคนมาดึงผมเราอะ
เหมือนคนมาดึงหัวเราอ่ะเออดึงผมเรา
เหมือนขนแกะ
แต่ขนแกะมันไม่เจ็บใช่ไหม
แต่ขนแกะมันยังไม่เจ็บ
ขนแกะเขาจะ
เออขนแกะ
เวลา
ใช้
ขนแกะ
ไถไถ
ถูก
แบตเตอรี่น่ะแป๊บเดียวเอง
ขนแกะเนี่ยแกะมันดูน่าจะนอนมีความสุขอยู่
เออ
แต่เป็ดที่ผมว่าเมื่อกี้ไม่สุขนะ
ทั้งเป็ดทั้งห่านเลยแบบโอ้โหนะ
เออ เนี่ยบ้านมดดำไง Goose Pillow อ่า Goose Feather Goose
พี่ก็มีว่าวูดดี้
ทุกคนแหละทุกคนวูดดี้อย่า
Feather
พี่ก็มีพี่ก็มี
แอปถึงเวลาซื้อมันก็ต้องซื้อหมด
บ้านวูดดี้ไม่ได้ใช้ขนเป็ด
เออ ใช้ขนเลยอ่ะขน
ขน
ขนลิงข้างบางชะนี
ผ้าผ้าใยที่ทำจากสังเคราะห์
ดูดิ
เอาอีกแล้วแอปอีกแล้ว
สังเคราะห์
ถอนกันสดๆมันร้อง
โฟมทำจากโฟมไม่เอาขนเป็ดเราไม่ชอบ
เดี๋ยวส่งไปให้ดูเดี๋ยว
โอ้
โอ้
ส่ง
ตายแล้ว
น่าสงสารโอ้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 ย
สารน่ะ
พูดไม่ออกเลยอ่ะ
เอางี้ พวกเรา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 พิธีกรนะยังไม่เห็นพี่เห็นคนเดียวเดี๋ยวพี่จะส่งไปให้ทุกคนแล้วพอได้ยินเสียงปุ๊บพี่หันหนีเลยเสียง
มาทำให้เราต้อง
มันร้องอย่างนี้จริง
เหมือนเหมือนมากเหมือนมากมันมันทำให้เราต้องคิดอีกนะ
เหมือน มันร้อง
ตายพูดไม่ออก
คุณผู้ชม
มัน
เลยอ่ะ
ว่าว่าจริงๆหลังจากนี้ไปถ้าเกิดเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่ทำจากขนเป็ดหรือขนห่านเนี่ย
ร้องมันร้อง อืมต้องคิดหน่อย
โอ้มันมันมันที่มาที่ไปมันเป็นยังไงมันน่าคิดเหมือนกัน
มันเป็นการทรมานสัตว์
คือปกติเราไม่รู้ไงว่ามันมันโดนทรมานขนาดเนี้ย
ไม่กลายเป็นแบบว่า เราไม่รู้คือโซฟาเนี่ยยิ่งเป็นขนเป็ดเนี่ย
อ่า
ยิ่งมีขนเป็ดขนห่านเนี่ยยิ่งแพงมากนึกออกมา
เออ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เขาบอกว่ามันจะนุ่มสบายคืนตัวได้ง่ายขึ้นทำให้แบบนอนสบายทุกอย่างร้อยอะไรที่ไฮโซทั้งหลายคือมันทำจากขนเป็ดขนห่านหมดแหละ
อืม
อืม
ลูกสาวพี่นะเขาดูคลิปนี้เขาบอกคุณแม่คุณแม่คุณแม่ไม่ให้อย่าให้หนูดูไอ้นี่ก็โลกสวยไงเพราะ
อืม
อ่า
งั้นอย่าโลกสวยไอ้น้ำตาลเนี่ยโลกสวยเขาบอก
อ่า
อืม
คุณแม่ทราบไหมว่า มนุษย์เราเนี่ยเป็นเอเลี่ยน
อ่า
ถามว่าเอเลี่ยนทำไมเอเลี่ยนเพราะว่า กินหมด
อืม
หมาน่ารักจังเลยกินหมา
อืม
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 หมูน่ารักกินหมู
อืม
ดอกไม้สวยงามแล้วก็กระเด็ดก็ทำลายก็ตัดกัน
ถูก
นี่ไงโลกเนี่ยคนเราเนี่ย
คือจริงๆแล้วเมืองนอกเนี่ยเขามีการออกมาประท้วงกันพอสมควรนะฮะอย่างเมืองนอกเนี่ยเขาก็มีชะนีเนี่ยออกมาเปลือยกายหนุ่มน้อยห่มน้อยออกมาประท้วงการซื้อเสื้อ
ใช่ ชะนี ชะนี
ที่ทำมาจากขนสัตว์เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับการใช้ผลิตภัณฑ์จากขนสัตว์ด้วย
ครับ
นี่ไงนี่
อ่า
คือถ้าสมมติพี่ตั๊กวูดดี้หรือคุณธัญญาเนี่ยมีโอกาสเห็นว่าเสื้อฟ็อกเสื้อฟ็อกซ์ที่เขาแบบใส่กันตัวอะไร
ไง อืม อ่าอ่า
ค่ะ
รู้ไหมเวลาเขาถลกนี่คือถลกยังไง
ยังไง
ถลกไงอ่ะ
ถลกตอนยังมีชีวิตอยู่นะ
นี่ไงก็เหมือนกันเลย
โอ้ย
เพราะว่าถ้าสมมติมันมันจะหลั่งสารตัวหนึ่งถ้าสมมติมันตายแล้วมันจะไม่หลั่งสารตัวหนึ่งถ้าสมมติหลั่งสารตัวนี้จะทำให้ขนนิ่มสวยงามเพราะฉะนั้นต้องถลกตอนที่มันยัง
เหมือนกันเลย ถูก
ขน
มีชีวิต
สุนัขเนี่ยนะ
อะไรล่ะ
เลสฟ็อกซ์อะไรเงี้ย
โอ้
อ๋อเหรอ
มันถลกงี้จริงแล้วมันก็ยังดิ้นกระเดวกระเด
มันถลก
หมาจิ้งจอกเนี่ยเหรอ
วใช่หมาจิ้งจอกเนี่ย
อืม
โอ้โห
นี่ไงเป็นประเด็นอยู่ที่คุณใบเตย
อ่าว่าเออใช่
ใบเตยเขาโพสต์อินสตาแกรมนะคะ
อินสตาแกรมนี่ใช่ไหม
เออ
ขายกระเป๋าเป็นกระเป๋าสตางค์ใช้หนังลูกวัว
อ่า
อ๋อเขาอธิบายใบเตยอธิบายเหรอ
ก็คือขายอธิบายใช่ก็เลยเป็นประเด็นว่าคนก็เข้ามาต่อว่ากันว่าทำไมถึงสนับสนุนให้มีการใช้ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากหนังสัตว์ขนสัตว์อย่างเงี้ยค่ะก็
เห็นไหม
อืม
มีคนเข้ามาด่าบางคนก็เข้ามาบอกว่ามันก็เหมือนการกินเนื้อสัตว์นั่นแหละเถียงกันไปเถียงกัน
อืม
อ๋อ
มา น้องใบเตยก็เลยลบภาพทิ้งไปเลย
ไม่หรอกแต่อย่างลูกวัวมันยังเป็นสิ่งที่แบบทุกคนก็มีอ่ะใครก็มีกระเป๋าที่เป็นหนัง
อืม แหลมไอ้มีไอ้เออ
ทุกคนรองเท้าก็ทำมาจากหนังมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วหรือเปล่า
แต่เรา
มันก็
อย่า
ไม่แต่
อาจจะแล้วแต่
ไปคิด
เราไม่อยาก
คนคิด
กันเยอะ
เห็นตอนมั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 นถลกอะพอเราเห็นปุ๊บเราเราก็เริ่มคิดตอนแรกเราไม่ได้คิดขนาดนั้นไง
ไอจีนี่มันนานาจิตตังจริงนะ
อืม
ลงไปนะก็ต้องมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยคุณคิดดูคุณคิดว่าลูกวัวมันโอเคแต่บางคนก็แค่อาจจะมองว่ามันก็คือสัตว์ไงฮะหรือว่าทำไมไม่ไปซื้อหนัง
อ่ะหมาล่ะหมาล่ะ
อ่าทำไม
หมานี่เธอโอเคไหม
กระเป๋า Hermes รุ่นรุ่นหมาหนังหมามีด้วยเหรอ
ไม่มีคุณรู้ไหมว่ากระเป๋ากระเป๋าอันใหม่เนี่ยโอเคจระเข้ผ่านไปแล้วใช่ไหม
หนังจระเข้เออเขาทำยังไง
อ่า
จระเข้ผ่านมาคุณรู้ไหมว่าเทรนด์ใหม่ของกระเป๋าปีหน้าคือหนังอะไร
คือหนัง
อะไร อ๋อหนังหนังตัวเงินตัวทอง
อะไร อ่ะเขาเรียกตัวเงินตัวทอง
หนังเอามันมี
เออ
<laughs> ตัวเงินตัวทอง
คำคำออกอากาศได้ก็มีหนังตัวเงินตัวทอง
เหรอเหรอ เออ
นี่ช่วยไปช่วยไปเอาไปไปรับจากนวธานีหน่อยบ้านดิฉันน่ะเดิน
เยอะมากเหรอฮะ
โอ้โหวันนั้นก่อนมันลงไปว่ายน้ำในบ้านนี้นึกว่าจระเข้ตัวใหญ่ยาวเท่าเราเลย
แล้ว
อยู่เงี้ย
พี่ตั๊กนี่เสียงทำเสียงสั่นเหมือนมาก